สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Reviews วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ ที่กำลังเป็นกระแสแรงมากในปีนี้นั่นก็คือ Yamaha Celestora สองพันยี่สิบห้า บอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ใช่แค่สวยหรูดูดีแต่ยังอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ทำให้คนรักมอเตอร์ไซค์ต้องหยุดมอง Yamaha Celestora คืออะไร จริงๆ แล้ว ชื่อ Celestora นั้นเป็นชื่อใหม่ ที่ Yamaha ตั้งขึ้น เพื่อสื่อถึงความล้ำสมัยความสง่างาม และประสิทธิภาพที่เหนือระดับรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ ทั้งในเมือง และนอกเมือง และถือเป็นมอเตอร์ไซค์ในกลุ่มสปอร์ตทัวริงไฮบริดที่ผสมผสานความสะดวกสบายกับสมรรถนะการขับขี่ได้อย่างลงตัว สำหรับจุดเริ่มต้นของ Yamaha Celestora นั้น เกิดจากแนวคิดในการพัฒนาโมเดลใหม่ ที่เชื่อมโยงเทคโนโลยีสมัยใหม่ กับการใช้งานรถจริง โดยการพัฒนารุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้ใช้เวลาหลายปีในการวิจัย และทดสอบก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยเปิดตัวครั้งแรกในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบสี่ และได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้เข้าร่วมงานทั่วโลก พูดถึงประเทศที่มีการใช้งานและยอดขายมากที่สุดแน่นอนว่าญี่ปุ่น คือบ้านเกิดของ Yamaha และถือว่าเป็นตลาดหลักของ Celestora แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือกระแสตอบรับในประเทศอาย่างอินเดียอินโดนีเซียและไทย ก็แรงมากเช่นกันเนื่องจากดีไซน์ที่โดนใจการประหยัดน้ำมันและราคาที่เข้าถึงได้ โดยเฉพาะในไทย Yamaha Celestora ได้กลายเป็นตัวเลือกหลักสำหรับผู้ที่มองหารถที่ขี่ดีทั้งในเมืองและออกทริปไกล ฮ่าฮ่าด้านความนิยม Yamaha Celestora สองพันยี่สิบห้า กำลังขึ้น แท่นเป็นหนึ่งในรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ในโลกออนไลน์ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นไฟหน้าเลดทรงเพชร fairing ที่ลู่ลมระบบเรือนไมล์ดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบและสีสันที่สะท้อนความทันสมัยทำให้ผู้ใช้หลายคนตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น ถ้าพูดถึงเรื่องสมรรถนะ Yamaha Celestora สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมเครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ ซีซี ไฮบริด ที ดับเบิลยู ไอ เอ็น ซี วาย แอล ไอ เอ็น ดี อี อาร์ ที่ใช้ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเสริมกำลังกลางในช่วงออกตัวและเร่งแซงทำให้ขับขี่ได้นุ่มนวลแต่ยังคงแรงเร้าใจอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ กม ชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสอง วินาที ซึ่งถือว่าทำได้ดีสำหรับรถในคลาสนี้ ในด้านความประหยัดน้ำมัน Yamaha Celestora ทำได้ดีมาก ด้วยการใช้ระบบไฮบริดที่สามารถสลับระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าโดยอัตโนมัติทำให้มีอัตราการใช้น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องขี่ทุกวัน หรือเดินทางไกลเป็นประจำ ความสามารถของ Celestora ไม่ได้มีแค่เรื่องแรงหรือประหยัดน้ำมันเท่านั้นแต่ยังออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นพื้นเรียบทางชัน หรือเส้นทางนอกเมือง ด้วยระบบกันสะเทือนหน้าแบบ upside down และหลังแบบโมโนช็อคที่ปรับระดับได้ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจในทุกสถานการณ์ จุดเด่นสำคัญที่หลายคนชื่นชอบคือฟีเจอร์ล้ำๆ เช่นระบบ Keyless Start Cruise Control Traction Control โหมดการขับขี่ สาม แบบ Eco Normal Sport และระบบเชื่อมต่อมือถือผ่านแอป Yamaha Y Connect ที่สามารถดูข้อมูลการใช้งานรถ แจ้งเตือนการบำรุงรักษาหรือแม้แต่แชร์ location ให้เพื่อนได้อีกด้วย เรื่องราคาก็ถือว่าแข่งขันได้ Yamaha Celestora สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาจำหน่ายในไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ให้มาถือว่าคุ้มค่ามาก ไม่แพ้แบรนด์ยุโรปเลยแม้แต่น้อยอีก ทั้งยังมีให้เลือกถึงสี่สีหลักได้แก่น้ำเงินไฟฟ้า เทาดำด้าน ขาวมุก และแดงเบอร์กันดี ซึ่งตอบโจทย์ทุกสไตล์การขับขี่ และเมื่อพูดถึงจุดขาย